เพิ่งทานขนมจีบเสร็จค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ อืมมากิน มะละกอกัน วันนี้มะละกอ ที่ซื้อไว้จากลุง ลุงอินเดียนะคะ อืม วันนี้สุก ฉ่ำหวานอร่อย ทานด้วยกันค่ะ มะละกอนี่ดีกับสุขภาพมากๆเลยค่ะ ยางมะละกอเนี่ย เอาไว้ หมักเนื้อให้นุ่มนะคะ ถ้าเราไปซื้อเนื้อมันเนี่ยส่วนมากมันจะเหนียว ถ้าต้องการให้ นุ่มนะคะมีมะละกอ แบบไม่สุกนะฮะกรีดแล้วยางจะไหล เอายางนะไปหมัก นะหรือว่าน้ำ สับปะรดก็ได้ นะคะหรือว่าน้ำส้มสายชูหมักเอง อร่อยค่ะ มาทานกันค่ะ